อ่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปเลยนะครับเราจะมาเพิ่ม requirement กันหน่อยนะครับ อยากทำไอตัวฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ เป็นการกรองข้อมูลนะ คือผมจะสร้างปุ่มมา ปุ่มกรองข้อมูลกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของวันนี้นะกรองข้อมูลกิจกรรมของสัปดาห์นี้ของเดือนนี้ของปีนี้ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือกรองข้อมูลเลือกโดยปฏิทินเลยอ่ะเลือกวันที่เลย โอเคนะทีนี้มันจะมีหลักในการกรองของมันอยู่ครับการที่เราจะกรองข้อมูลวันที่ได้ไอ้ตรงวันที่ของเราอะเวลาเราเก็บอะเราจะเก็บเวลาด้วยใช่ไหมครับ เวลาเราเก็บในฐานข้อมูลเราจะเก็บเป็นวันที่อย่างเงี้ยนะ ก็คือเป็นปี สมมติ 2025 เดือน 3 วันที่ 8 เวลาเราก็จะเก็บเป็นชั่วโมงอย่างนี้นะสมมติว่า 23 แล้วก็ 59 นาที 59 วินาทีเนี่ยอย่างนี้นะ เราจะเก็บเป็นอย่างนี้ ข้อดีของการเก็บอย่างนี้ก็คือเวลาเราเอามาเปรียบเทียบเงื่อนไขหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเปรียบเทียบง่ายแต่ถ้าสำหรับมือใหม่อาจจะต้องมาเข้าใจกันก่อนว่า การที่เราจะใช้งานวันที่ได้เนี้ยมันจะต้องมีการแปลงข้อมูลนะ สมมุติว่าเราเก็บเป็นอย่างนี้นะ อย่างในตัววันที่กิจกรรมเรานะที่เราเลือกจาก จอปฏิทินเมื่อกี้เวลามันเก็บก็จะเก็บเป็น string ใช่ไหมทีเนี้ยก่อนที่เราจะใช้งานได้ ก่อนที่เราจะเอามากรองเนี่ยมันต้องมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขวันที่และเวลาใช่ไหม มันก็ต้องแปลงข้อมูลให้มันกลายเป็นในรูปแบบของวันที่และเวลาก่อน อันนี้เป็นประเภทข้อมูลใหม่เลยนะ ที่เราได้เรียนกันมาเนี่ยนะที่javascript มีนะก็จะมีข้อมูลวันที่และเวลาด้วยจริงๆก่อนหน้านี้ที่เราเรียนอ่ะมันยังไม่ได้พูดถึงเพราะเรายังไม่ได้ใช้งานมันอ่ะ แต่วันนี้อยากลองใช้งานแล้ว ถ้าเข้าใจแล้วมันจะไม่ยากครับทีเนี้ยหลักการง่ายๆเลย ถ้าเราจะเปรียบเทียบวันที่และเวลาได้ ถ้ามันเป็น string อยู่เราต้องแปลงให้มันเป็นในรูปแบบเวลาก่อน อันนี้คือหัวใจหลักโอเคเนาะทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแปลงยังไงนะ เดี๋ยวผมจะไป ลองสร้างปุ่มฟิลเตอร์ให้ดู ก็อันนี้นะ ปุ่มนี้ผมก๊อปจากหน้าอาหารหมามาเลย แล้วก็มาเปลี่ยนคำข้างในนะ ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ก็จะมีปุ่มปฏิทิน ปฏิทินเรายังไม่ต้องสนใจก็ได้ที่เราจะสนใจจะมีปุ่มวันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ แล้วก็ปีนี้ก่อนนะ เริ่มจากวันนี้ก่อน ผมบอกว่าเมื่อคลิกปุ่มนี้ใช่ไหมให้ไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า filter timeline และส่งพารามิเตอร์เข้าไปตัวหนึ่ง เป็น string ข้อความชื่อว่า today นะ โอเค ไปดูฟังก์ชันนี้กัน ผมสร้างไว้อย่างนี้นะ ก็คือสร้างฟังก์ชันนี้ไว้ แล้วก็รับ parameter filter by มา ทีนี้ผมก็เอาไอ้คำเนี้ยมาทำไมใช่ไหม filter by ที่คำว่า today ผมจะเอามาเพื่อมาหาข้อมูลที่เป็นกิจกรรมของหมาที่ถูกกำหนดวันกิจกรรมเป็นวันนี้เท่านั้น โอเค ทีนี้เดี๋ยวอ่ะเราลองมาลองทำกันเลย ผมก็จะฟิลเตอร์ข้อมูล daily นะ ผมก็เก็บอยู่ในฟังก์ชัน get daily ดึงข้อมูลจาก local storage เอามาใส่ตัวแปรนี้ไว้ โอเค ทีนี้ผมก็จะกรองข้อมูลใช้วันที่นะ ผมก็ ฟิลเตอร์อย่างนี้นะ เขียนก็แทนค่าตัวแปรด้วยนี้ชี้แล้วก็ปล่อย แล้วก็ ผมจะกรองข้อมูลอะไรผมจะกรองข้อมูลที่เป็นวันที่มันจะเก็บอยู่ใน property time นะเราไปดูกัน time เนี่ยมันถูกเก็บเป็น string นะ ถ้าเราไปดูใน local storage เรานะ เนี่ยถูกเก็บเป็นเนี่ยมักมีฟันหนูครอบ เป็นวันที่ ก็คือปีเดือนวัน แล้วก็ตามด้วยตัวที แล้วก็ตามด้วย ชั่วโมง แล้วก็นาทีละ โอเค ทีเนี้ยเราจะต้องแปลงค่าเนี้ยให้เป็นวันที่ก่อน ก่อนที่เราจะเอามาเปรียบเทียบเงื่อนไข ได้ จริงๆ string มันเปรียบเทียบได้ไหม string มันเปรียบเทียบได้ แต่มันเปรียบเทียบได้แค่เท่ากับเท่ากับนี้นะ มันไม่สามารถใช้ มากกว่า หรือน้อยกว่า หรือน้อยกว่าเท่ากับอะไรเงี้ย เหมือนตัวเลขได้ ถ้าเป็นตัวเลขมันจะใช้ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราแปลงให้มันเป็นวันที่ก่อน มันจะใช้เงื่อนไขพวกนี้ได้ สมมุติว่าวันนี้วันที่3มากกว่าวันที่4หรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่แปลงมันจะใช้ได้แค่เท่ากับเท่ากับเท่ากับ มันจะเปรียบเทียบเงื่อนไขแบบวันที่มันใช้งานได้ไม่ยืดหยุ่นอ่ะjavascript ในการแปลงใช้คำสั่งนี้ new date เราแปลงแล้วเราโยนค่า string เราเข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็จะกลับมาเราก็ได้เป็น date time แล้วก็ผมจะเก็บไว้แต่ในตัวแปรนี้ก่อน ทีนี้ผมก็บอกว่าผมจะหาข้อมูลที่เป็นวันนี้ใช่ไหมข้อมูลวันนี้วันนี้มันเริ่มจากอะไรบ้าง ถ้าเราคิดเนี่ยวันนี้ก็คือเริ่มจากตอนเที่ยงคืนปะนะอย่างนี้นะเที่ยงคืน0 นาที0 วินาที อันนี้คือเวลาเริ่มต้นของวันใช่ไหมทีนี้เวลาจบของวันก็จะต้องเป็น วันนี้เหมือนกันใช่ไหมแต่เป็น 23:59.59 เราต้อง ดึงค่าเนี้ยออกมาให้ได้เพื่อมาเปรียบเทียบกับไอตัวแปร event time ใช่ไหมเราก็ เดี๋ยวประกาศตัวแปรมา now ใช้คำว่า now นะ new date แต่ถ้าเราไม่ใส่ค่าอะไรลงไปเลย มันก็จะได้เป็นวันที่ปัจจุบันและเวลามานะอย่างเราจะได้ประเภทของ date มันจะมีเวลาเลยเราได้วันที่ now มาแล้วใช่ไหมแต่ now เนี่ย ถ้าเรามา log ดูมันจะได้เวลาปัจจุบันมาด้วยนะ ก็คือตอนนี้เท่าไหร่6:52นะ มันก็จะได้เห็นไหมเป็น 18:52อย่างนี้มาด้วย โอเค เราจะให้มันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไง เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมมันต้องเริ่มแล้วจบที่นี้ เราก็เอาตัวแปรเนี้ยมาเข้าฟังก์ชัน date อีกทีหนึ่งทีเนี้ยเวลาเป็น date อ่ะมันสามารถดึงเฉพาะ date ออกมาได้นะเราก็ดึงใช้คำสั่ง get full year get full year จะดึงปีออกมา get full year แต่ถ้าเกิดเป็น now dot get month ฟังก์ชัน get month ก็จะดึงเดือนใช่ไหมนี่ get date ก็จะดึงวันที่ขึ้นมา เราลอง log ดู เห็นไหมเราก็จะได้เป็น2025 2แล้วก็8แต่ทีนี้ไอเดือนเนี่ย javascript อ่ะมันเริ่มจาก0มันก็เลยได้กลายเป็น2ไง เห็นไหม จริงๆ แล้วปัจจุบันเราคือเดือน3แต่จริงๆมันเริ่มจาก0มันก็เลยได้ไป2ไม่ต้องไปสนใจ คือมันถูกแล้ว อ่ะเราไม่ต้องไปบวก1เวลาเราคำนวณเนี่ย เราใส่ค่านี้ไปได้เลย ทีนี้เราก็เอานี้มานะ ผมสร้างตัวแปรหนึ่งมาเก็บนะ let start date อันนี้ สองตัวแปร เราก็เอา start date มาเก็บค่า new date นี่แล้วเราโยนสามค่านี้เข้าไป นี่ แล้วเรากำหนดเวลาให้มันเลย start date ของวันนี้ก็เริ่มที่เที่ยงคืนใช่ไหม0 0 0อย่างนี้ โอเค แต่ถ้าเป็น end ก็จะเป็น อ่ะ end date ก็จะได้เป็น23 59 59อย่างนี้ ทีนี้เราก็เอามาใช้แทนค่าตัวแปรตรงนี้นะ เราก็จะต้องหา ข้อมูลที่ อยู่ระหว่างวันนี้ใช่ไหม ก็คือไอ้ข้อมูล event time เนี่ย ที่มันมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับ start date ใช่ไหมมากกว่าหรือเท่ากับเที่ยงคืนใช่ไหม และ event time น้อยกว่าเท่ากับ5ทุ่ม55ก็คือก็จะได้ข้อมูลกิจกรรมของวันนี้ทั้งหมดใช่ไหมตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึง5ทุ่ม59ไฟทีนี้ฟิลเตอร์ต้อง return ออกไปด้วย ถึงจะได้ค่ะ โอเค ทีนี้ return ออกไปเก็บใน filter data filter diary ทีนี้เราก็ไปเรียกฟังก์ชัน render timeline แล้วโยนค่านี้เข้าไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เราสร้างมันได้นะมันต้องได้วันที่ที่เป็นวันนี้เท่านั้นนะวันที่8ใช่ไหม มันจะต้องได้ข้อมูลที่เป็น วันที่8ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง5ทุ่ม59นะ อ่ะ นี่ไม่จะกรองออกมาได้ เนี่ย อันนี้คือเวลาเราจะเปรียบเทียบเงื่อนไขอ่ะ เราควรเขียนอย่างนี้ เราควรเขียนแบบว่าไปแปลงให้มันเป็นประเภทวันที่แล้วมาเทียบเงื่อนไข ไม่ควรเอาแบบ string มาเทียบเองอ่ะ มันอาจจะทำให้เราเกิด bug ที่หลังอะนะ อ่ะทีนี้เราไปได้ละกรองข้อมูลวันนี้ใช่ไหม อ่ะถ้าเราอยากกรองข้อมูลที่เป็นสัปดาห์นี้ล่ะ เราก็ต้องหาจุดเริ่มต้นของวันที่ของสัปดาห์นี้ให้เจอใช่ไหม โอเค ก็คือ เราก็จะใช้แบบนี้ไม่ได้ละ ทีนี้เราก็อาจจะต้องมา if ตรงนี้หน่อย ถ้านี้เท่ากับเท่ากับ today ให้ใช้ เงื่อนไขนี้ ไว้ อ่ะ อันนี้ก็จะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นคำว่า week อันนี้เนาะ หน้าบ้านเราส่งมาเป็นคำว่า week ใช่ไหม ก็ต้องหา start date อีกแบบหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเทียบนะ start date มันก็จะเปลี่ยนได้ไหมมันก็ควรจะได้ วันไหนล่ะ สมมติว่าวันนี้เป็นวันที่8ใช่ไหมมันวันแรกเริ่มของสัปดาห์นี้มันคืออะไรต้องไปคำนวณออกมาให้ได้ อ่ะทีเนี้ยผมทำฟังก์ชันไว้ start of week กับ end of week เนี่ยต้องมาดูว่าไอ้ฟังก์ชันที่ผมทำไว้มันทำงานยังไงบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเรียกแล้วเราลองมาดูกันนะ start date start date เท่ากับ Get start of week แล้วโยนค่าตัวแปรมันนี้เข้าไป โอเค แล้วก็ end date เท่ากับ get end of week ก็โยนมันนี้เข้าไป ทีนี้พอวิ่งเข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวเราไป log ทุกอย่างออกมาในนี้นะเริ่มจาก start ก่อน log start log get date นะเท่ากับ date dot get date ถ้าเรา log นะมันจะมี date dot get date กับ get day กับ get date คนละฟังก์ชันนะ ต้องมองมันได้ค่าคนละอย่าง โอเค ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา log start อีกรอบ log start ตอนท้ายนะ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชัน get start of day แล้ว start of day ของผมทำอะไร ก็ทำแบบนี้ ก็คือเอาตั้งแต่เอาวันเนี้ยที่เป็นเที่ยงคืนถึง5 ทุ่ม 59เรียกฟังก์ชันนี้แสดงว่าตรงโค้ดตรงนี้ผมเปลี่ยนได้นะ ผมเปลี่ยนไปใช้ของที่ผมสร้างไว้ get start เนี่ยก็โยน now ไป จะได้สั้นๆ get end of day นั่นโอเค อ่ะ เรามา log ว่าเรามาดูกันปึ๊บผมกดสัปดาห์นี้นะปึ๊บมาถึงสัปดาห์นี้ปุ๊บ ไอ้ค่าสตาร์ทเนี่ย ได้เป็นณปัจจุบันถูกไหมนั่นคือวันนี้ตอน1 ทุ่ม 2 นาทีนะที่กดแล้วทีนี้ start dot get date ได้เป็นวันที่8มาก็คือวันนี้ใช่ไหมทีนี้ start dot get day ไม่ใช่date dot get day เนี่ยนั่นคือค่าที่ส่งมาเลย date dot get day มันได้เป็น6 6คืออะไรแล้วทีนี้ start ตอนท้าย มันกลายเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมกลายเป็นวันที่2เห็นไหมเพราะว่าก็คือมันเอา8ก็คือวันปัจจุบัน แล้วก็ get day get day นี่คือ6มันเอา8มาลบ6 6มาจากไหนอะ get day คืออะไร ไปถามครูไว้ดูนี่เขาบอกว่า javascript ไม่มีฟังก์ชัน get day โดยตรง แต่ถ้าหมายถึง get day มันเป็น method ของ date ที่ใช้สำหรับดึงค่าวันในสัปดาห์นี่เห็นไหมแบบที่เราเขียนไหม ก็คือเอาตัวแปรที่เป็นวันที่นะมา dot ฟังก์ชัน get day มันก็จะได้ออกมา นี่ผลลัพธ์ที่มันได้คือ0คือวันอาทิตย์ใช่ไหม1วันจันทร์นี่6คือวันเสาร์ทีนี้มันเลยเป็นเหตุผลที่มันได้ get day มาเป็น6ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้คือวันเสาร์เนี่ยนี่เขามีสอนต่อเลยแปลงตัวเลขเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะ ไม่ต้องสนใจกลับมาเรื่องของเรานะทีนี้มันเอา8กับ6มาลบกันใช่ไหม8กับ6มาลบกันเหลือ2ใช่ไหมวันที่สตาร์ทของ week เนี่ยก็เลยได้เป็น2มาไป นี่เป็น2มาไป2ตอน1 ทุ่ม พอเป็น2ปุ๊บไปเข้าฟังก์ชัน get start of day ก็เลยจะได้เป็นวันที่2เดือน3ปี2025แล้วก็เป็นเที่ยงคืนแต่นี้ผม log ก่อนที่มันจะเข้าฟังก์ชันไงจะเอามา นี่นะ ผมลอง log day ดู นี่ ปึ๊บ นี่พอ log day ออกมาปุ๊บมันแปลได้เป็นตอนเที่ยงคืนเห็นไหม นี่เราก็เอาวันที่ตรงเนี้ยไปใช้ได้ อันนี้คือ อธิบายฟังก์ชันที่ผมเขียนขึ้นมาหาวันแรกของสัปดาห์ให้ แล้วก็อ่ะอันนี้ เป็นหาวันสุดท้ายของสัปดาห์ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือเงี้ยอันนี้อาจจะแบบพูดถึงวงเล็บนะ ไอ้โค้ดอะเวลามันอ่านครับ มันจะอ่านค่าที่สมมติมันจะคำนวณอ่ะ มันจะบอกว่าเอา date dot get date มาบวกกัน ไอ้คอมพิวเตอร์มันจะทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน นี่ก็คือนี้มันจะทำชุดนี้ก่อน พอชุดนี้เสร็จมันถึงจะเอาไปบวกกับชุดนี้ นี่เขาวงเล็บไว้เพื่อให้เอา get day อะมาลบ6ลบ6ทำไมลบ6เพราะว่า6มันเป็นวันเสาร์มันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ มันเอาวันเนี้ยมาลบ เมื่อมันดึงออกมาวันนี้เป็นวันเสาร์เอาไปลบ6เหลือ0ไง ไอ้ศูนย์ไปบวกบวกอะไรสมมติวันนี้วันที่8ใช่ไหมบวก8ก็จะได้8เท่าเดิมก็จะได้เท่ากับ วันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ ก็จะเอาค่าตัวเนี้ยไปเข้าฟังก์ชัน get end of day ก็จะได้เป็นวันนี้บวกตอน5ทุ่ม59นี่ ประมาณนี้เราลอง log ให้ดู ฟังก์ชัน set date ก็คือเซตกลับเข้าไปนะไม่มีอะไร assign ค่ากลับเข้าไป อ่ะทีนี้เรามาลองดูของมัน มาแยกตัวแปรกัน อันนี้มันเอาได้ศูนย์นะ อ่ะกดนี่เห็นไหม หรือใครมีวิธีคำนวณวันที่ที่มันแบบเข้าท่ากว่านี้ก็ลองทำดูได้ครับ ลบทิ้ง อันนี้แค่อธิบายการหาวันที่เริ่มต้นและวันที่จุดจบนะ หาไปเพื่ออะไรก็สุดท้ายก็หาไปเพื่อไปฟิลเตอร์ตรงนี้แหละ โอเค ทีนี้สัปดาห์นี้ วันนี้วันที่8ใช่ไหม โอเค นี่ สัปดาห์นี้ก็จะได้มา3แถว โอเค นี่ วันเริ่มต้นก็จะได้เป็นวันที่2นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำของเดือนนี้ต่อ เดือนนี้ผมก็หาไปแล้ว เดือนนี้ยิ่งง่ายเลยนี่ผมก็ไปเรียกฟังก์ชันของผมละ on click filter timeline ส่งคำว่ามันเข้ามา ตรงนี้ก็มา elif get start of month get end of month นี่ นะ ลองมา log ค่าดูตรงนี้ ได้อะไร นี่เดือนนี้เราก็จะได้เป็นวันที่1ตอนเที่ยงคืน1เดือน3ตอนเที่ยงคืนถึง31 5ทุ่ม59นี่ ก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ภายในเดือนนี้ทีนี้เราลองไปเพิ่มข้อมูลของเดือน4โอเค มันก็ไม่ควรจะออกนะ โอเคเอาผมลองกดเดือน นี่ มันก็โดนกรองทิ้งไปเนาะ โอเค ประมาณนี้โอเค ทีนี้ก็จะไปอธิบายการทำงาน อันนี้ดีกว่าคร่าวๆก็คือไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือก็โยนปีปัจจุบันเข้าไปใช่ไหมกับโยนเดือนปัจจุบันเข้าไปแล้วกำหนดให้เป็นวันที่1ไม่ต้องระบุเวลาก็จะได้เที่ยงคืนออกมา ทีนี้ end of month ก็โยนปีปัจจุบันเข้าไป โยนเดือนปัจจุบันเข้าไป แล้วเอาเดือนบวก1ใช่ไหมแล้วอันนี้เขาใส่0เข้าไปเพื่ออะไร นี่ ดูก็คือพอบวก1ปุ๊บอะเอาวันแรกของเดือน วันแรกของเดือน จริงๆมันต้องเริ่มต้นด้วยวันที่1ใช่ไหมพอเราใส่0เข้าไปมันเลยได้ กลับกลายเป็นวันสุดท้ายของเดือนที่แล้วแทน เข้าใจไหมเพราะว่า เราเก็บวันมาบวก1ฮะเดือนนี้เดือน3เดือน3บวก1เป็น4เอาเลย4ตรงไปใส่แต่ตัวนี้ อ่ะ เนี่ย4ไปใส่ตรงนี้ปุ๊บ เดือน4ปุ๊บจริงๆมันต้องเริ่มต้นจากวันที่1ใช่ไหมแต่เขาใส่ค่า0ลงไป0ปุ๊บมันก็เข้ากับมันก็จะได้ถอยไป1วัน มันก็จะได้กลายเป็น วันสุดท้ายของเดือน3มาแทนนี่เป็นทริคในการหาครับ โอเค ทีนี้อาจจะเรามาลองดูนะ เราลองใส่เหมือนเดิม แล้วเราลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น1ดู นี่เราดูว่าจะได้ end date เป็นวันที่อะไร พอกดเดือนนี้เห็นไหมพอกดเดือนนี้ถ้าเราใส่เป็น1เราก็จะได้ end date เป็น1 เมษายนเห็นไหม อย่างที่ผมบอกพอเราใส่เป็น0ไป มันก็จะเอาไปลบอ่ะ เนี่ยก็จะได้กลายเป็นวันที่1ของเดือนหน้าลบออกมา1วันก็จะได้เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้ โอเค ทีนี้ไป on click filter timeline เอา year ผมก็ไปเพิ่ม filter by เนี่ยเท่ากับ year ก็ start date เท่ากับ get start of year โยนค่าวันที่ปัจจุบันเข้าไป ก็อันนี้เป็น end date get end of year นี่ โอเค ไปดูค่ากัน พอกดปุ่มปีนี้ปุ๊บ มันก็จะได้ตั้งแต่ วันที่1เดือน Jan ปีนี้ใช่ไหม แล้วก็ได้ถึง วันที่31ธันวาปีนี้เวลานี้ นี่ ประมาณนี้ทีนี้การทำงานของมันเข้าไปดู ง่ายมาก ก็คือเอาปีปัจจุบัน โยนเข้าไปเลย แล้วแทนค่าเดือนกับวัน เป็นเดือนที่1กับวันที่1แล้วก็ไม่ต้องใส่เวลาก็จะได้เป็นเที่ยงคืนเลย โอเค นี่ month อย่างที่ผมบอก month มันเริ่มจาก0นะมกราคือ0ไม่รู้ทำไมjavascript ถึงให้เป็น0นะ พวกภาษาอื่น ก็ที่ผมเคยเขียน C# Java อะไรมันก็เป็น1นะไม่เคยไปหาเหตุผลเหมือนกันทีนี้ get end of year นะ ก็ง่ายๆครับ ก็เอาปีปัจจุบันมา แล้วก็ใส่เป็นเดือนธันวานะ ใส่ 11เข้าไป31ธันวาแล้วก็ใส่เป็น5ทุ่ม59แค่นี้ นี่ก็จะได้การกรองมา ไอการกรองยากสุดไอ logic ที่ยากสุดก็น่าจะเป็นการหาสัปดาห์นี้เด็ทีนี้ลองใส่ข้อมูลที่เป็นปีหน้าไว้ ปีหน้า ใส่ ปี2026นะเดือน Jan บันทึกกิจกรรม นี่ ถ้าเลือกกรองปีนี้ไอ้ hot dog นี่ก็ต้องไม่ออก นี่ ถูกต้อง โอเค ทีนี้ก็จะมีกรองจากวันที่นะ ปุ่มปฏิทินนี่นะอันดับแรกก่อนที่เราจะกรองได้ เราต้องไปสร้างปฏิทินให้มันก่อนนะอันจริงๆแล้วอ่ะสร้างปฏิทินเนี่ยถ้าเราใช้ javascript ตัวของเจ้าอื่นนะครับที่ไม่ใช่ javascript ที่เขียนเองมันก็มีให้ใช้เยอะนะครับอย่างเช่นพวก jQuery อะไรเงี้ยมันก็จะมีคำสั่งให้เราไปเรียกนะเราเรียกทีนึงเราก็ได้ปฏิทินมาเลยแต่นี่เราไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะเราอยากได้แบบ javascript pure ๆจริงๆอ่ะไม่ได้ใช้อะไรถ้าเกิดผมสอนจบ30วันนี้เสร็จมาจะไปสอน ถัดไปก็คือ jQuery นะครับก็คือเป็น javascript เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวที่ทำให้ช่วยเขียน javascript ได้ง่ายขึ้นนะอันนี้เราเขียน javascript pure ๆก่อน 100% จะได้เข้าใจพื้นฐานก่อนพอเข้าใจพื้นฐานไปใช้ตัวที่มันทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นเราจะได้แบบเข้าใจว่ามันเอาไปทำอะไรแล้วทีนี้พอเราไป jQuery เสร็จโปรเจกต์ถัดไปจะเป็น TypeScript ก็จะเป็น javascript แบบ อีกแบบหนึ่ง เนาะแล้วก็จะเป็นไปใช้กับพวก framework เป็นอะไรใหม่ๆที่เขาพูดกัน React Angular อะไรเงี้ย Vue อะไรเงี้ยมันจะใช้ TypeScript นะ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปทีละขั้นเรื่อยๆเอาพื้นฐานให้มันแน่นนะถ้าพื้นฐานเราได้เราไปอันอื่นเราไม่ยากแต่ถ้าเราไปอยู่ดีเราไป TypeScript เลยมันก็ได้แหละแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวที่มันเป็นพื้นฐานจริงๆแล้วเราอาจจะพลิกแพลงอาจจะงงนะถ้าเกิดเราข้ามไปเอาแบบ basic ก่อนไปทีละขั้นนะ